พร้อมของคอนเสิร์ตเจมส์จิที่กำลังจะขึ้นสองวันเสาร์นี้เลยครับ
ครับ ถ้าเรียกกับเทียบกับเวลากับวันที่ถามตอนนี้แล้วเนี่ยมะรืนนี้แล้วครับผม
อ่า
คงจะต้องตอบว่าพร้อมมากครับ
เออเป็นไงฮะที่เขาลงคิวซ้อมมา
ไม่ครับแต่จริงๆพร้อมแล้วจริงๆครับ คิดว่า คิดว่าพร้อมประมาณ เก้าสิบปลายๆแล้วครับ
อืม
เราซ้อมหนักขนาดไหนครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้ยผมว่าหนักนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็จะไปซ้อมต่อแล้วครับ
อืม
ต่อครับ
ก็จริงๆแล้วเหมือนว่าเราเตรียม เราเตรียมมุกใหม่ที่ เราอยากจะเอาขึ้นไปเล่นในคอนเสิร์ตแล้วก็ ตอนนี้ผมก็นั่งคิดว่าแก้ไปแก้มาเพราะว่าทำไงมันถึงจะน่าจะ work ที่สุดอะไรอย่างงี้ครับผม
แสดงว่าพวกเราสามคนแบบจะมาสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตเจมส์จิอย่างแน่นอน
แน่นอนครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าดูจากชุดแล้วก็น่าจะเป็นสีสันได้แน่นอนครับผม
ต่อพอทราบกระแสดราม่าที่เขากดดันเจมส์จิที่เขาว่าว่าเจมส์จิบ้างไหม
เจมส์จิร้องเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย
ร้องเพลงเพี้ยนอะไรเงี้ย
อ๋อมีมีได้ยินครับก็
อ่า
เออ
จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่เราควรจะให้กำลังใจกันและกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนบวกกับจริงๆแล้วพี่เจมส์เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาซ้อมหนักมากจริง ๆ มากแบบ มากจนผมกับพี่เต๋อหรือพี่บอยยังคุยกันเลยนะว่าแบบโอ้ยเขาสุดยอดเลยเนาะแบบ
อืม
ทุ่มเทได้ขนาดนี้แล้วก็บวกกับความแบบความตั้งใจที่เขาใส่ลงไปอะไรเงี้ยครับ ก็อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจกันมากกว่า แล้วก็ไปเจอกันในวันที่สิบสาม
ได้มีคุยกับเจมส์ไหมครับว่าเขามีอาการเครียดไหมกับกระแสในดราม่าที่พันทิปเลย
เห็นบ้างไหม
จริงๆผมว่าถ้าเป็นถ้าเป็นระดับพี่เจมส์แล้วน่าจะ
อืม
น่าจะแบบเป็นการแยกมากกว่าครับแบบว่าอาจจะไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บความเครียดต่างๆ
อืม
เข้ามารวมกันเพื่อให้มันแบบอาจจะไม่มีกำลังใจซ้อมอะไรขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆผมว่าพลังใจพี่เจมส์ดีอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
สำหรับตัวต่อเองแอบหวั่นใจไหมครับที่แบบว่าเหมือนเป็นกระแสกดดันให้ตัวเราไปด้วยเพราะเราก็ร่วมขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
ไม่หวั่นครับผมบี
เออ
ทู ที ไม่หวั่นครับผม คือจริงๆแล้ว บี ทู ที คือจะมา คือตั้งใจจริงๆว่าจะมาสร้างสีสันแน่นอน แล้วก็ อย่างที่ตอนคอนเสิร์ตหล่อมากๆเราก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่า บี ทู ที เราก็เต็มที่แน่นอนครับ แต่ก็อาจจะเป็นการเต็มที่ในรูปแบบของพวกเราที่เราจะเต็มที่ออกไป
กลัวไหมครับว่าพอพอพอถึงวันคอนเสิร์ตจริงแล้วคอนเสิร์ตภาพคอนเสิร์ตมันออกมาแล้ว บี ทู ที จะดูเด่นกว่าเจ้าของคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยต่อ
อุ้ยอันนี้อาจจะไม่นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนว่า เรามาช่วยกันมากกว่าฮะเราแบบไม่ไม่ได้มาในทางอะไรอย่างนั้น
มันจะกลายเป็นการกดดัน บี ทู ที ทำให้จะต้องลดความสนุกลงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าต่อ
โอ้ยไม่นะฮะจริงๆจริงๆใน part พี่เจมส์เขาสนุกอยู่แล้วครับสนุกมากอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมสำหรับตัวเราคิดไหมครับว่าคอนเสิร์ตของพี่เจมส์แบบว่าจะมีประเด็นอะไรดราม่าเกิดขึ้นทั้งที่ยังไม่มีคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าถามผมตรงๆฮะคิดว่าไม่ถ้าจริง ๆแล้วนะฮะจริงๆแล้วคิดว่าไม่เพราะว่าจริง
เออ
ๆแล้วเป็นสิ่งที่ผมว่ามหัศจรรย์นะฮะกับแบบ เหมือนเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของแบบพี่เจมส์เขาเลยอะฮะคือผมว่ามันมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์แล้วแบบขนาดผมยังไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าแบบโอ้ยมันจะมีอะไรที่ดูเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขนาด
อืม อืม
แล้วเรารู้สึกไงบ้างคะที่บางคนเขาก็มองว่าพอ บี ทู พี เข้ามาเสริมทัพมันก็เลยทำให้คนแบบว่าอ่าทำให้คอนเสิร์ตของเจฟเขาดูแบบดีขึ้นมามากกว่าเก่า
ผมว่าอาจจะเป็นสีสันอีกแนวหนึ่งแล้วกันที่เข้ามาเติมในคอนเสิร์ตที่ผมว่ามันเหมือนกับเหมือนกับการเสริม option เข้าไปฮะมันเป็น option เสริมที่เราอาจจะมีมุมที่เราเรียกเสียงหัวเราะเป็นพิเศษบ้างหรือว่าอาจจะมีมุมอะไรแปลกๆที่พวกเราก็คิดไม่ค่อยซ้ำอะฮะคือพวกเราก็คิดกันไปเรื่อยๆว่าแบบเราอยากทำอะไรให้มันฉีกกรอบอะไรมากขึ้น
แต่เหมือนกระแสในโซเชียลก็บอกว่าจริงๆเราสามคนน่าดูกว่าเจมส์จิแค่คนเดียว
โอ้ย
อืม
ผมว่าจริงๆแล้วไม่ขนาดนั้นหรอกครับคือจริงๆคอนเสิร์ตพี่เจมส์พี่เจมส์ก็ต้องน่าดูสิฮะ
เออ
เหมือนบางคนเขาตั้งใจมาดู
สำหรับตัวพวก
ครับผมก็สำหรับมาดูพวกเราเราก็ขอบคุณมากจริงๆครับแต่เราก็เชื่อว่าคนที่ตั้งใจมาดูพวกเราคุณก็ตั้งใจดูพี่เจมส์เช่นกัน
จะ จะชวนแฟนมาดูด้วยไหมครับ
อ่า
อ่าอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องขอดูเวลาว่างนิดนึง
เออ เขามีซื้อวงซื้อบัตรไว้เพื่อรอดูเรายัง
ยังไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองถามดู
เออ
กลัวจะมีซีนเซอร์ไพรส์บนเวทีไหมครับ
โอเค
ซีเซอร์ไพรส์เลยเหรอฮะ
เออ เปิดตัวอะไรอย่างงี้
อ่า ไม่แน่ใจรอดูเองดีกว่าฮะ
โอเคครับ
โอเคนะ